ครับสวัสดีครับ ใน คลิปนี้ในหัวข้อนี้ จะมาพูด ให้ทราบถึงสถานการณ์ การฆ่าตัวตายของประเทศไทย เป็นอย่างไร จะเอาข้อมูลนะครับที่เกิดขึ้นในปีงบประมาณ 2566 มาวิเคราะห์แล้วก็นำเสนอให้ได้ทราบ ก็ต้องเรียนให้ทราบในเบื้องต้นก่อนนะว่าปีงบประมาณ ก็นับจากเดือนตุลาคมปี 2565 จนมาถึงเดือนกันยายน 2566 โดยภาพรวม คนไทย ในช่วงนั้น มีการพยายามฆ่าตัวตาย 31,110 คน <coughs> คิดเป็น 47.4 ต่อแสนประชากร โดยเฉลี่ยพยายามฆ่าตัวตายวันละ 85 คน ก็ถือว่ามาก คนไทยเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายในปี 2566 5,172 คน คิดเป็น 7.9 ต่อแสนประชากร เฉลี่ยวันละ 14 คน นี่ก็คือภาพรวม การฆ่าตัวตายและพยายามฆ่าตัวตาย ของ คนไทย ในปีที่ผ่านมา ถ้าเราดูเปรียบเทียบ กับปีที่ผ่านๆมา เราจะเห็นจากกราฟอัตราการฆ่าตัวตาย ตั้งแต่ปี 61 62 63 64 65 66 จะเห็นนะครับว่า เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนปี 2566 เนี่ย 7.94 จำนวนที่ฆ่าตัวตายทั้งหมดก็ 5,000 ปีที่แล้วก็ 5,000 แต่ปีนี้เพิ่มมากกว่า มาดูอัตราพยายามฆ่าตัวตายที่คิดต่อแสนประชากร เปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา ก็จะเห็นเทรนด์จะเห็นแนวโน้มที่พุ่งสูงขึ้น นั่นสะท้อนว่า ถ้าเราไม่ทำอะไร ในปีนี้ อัตราการฆ่าตัวตายจำนวนการฆ่าตัวตายหรือพยายามฆ่าตัวตายในประเทศไทย มีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้น ถ้าเราเอาข้อมูล มาแจกแจง ตามเขตสุขภาพ ประเทศไทยมี 13 เขตสุขภาพนะครับ เขตสุขภาพที่ 13 ก็คือกทม. ในแต่ละเขตสุขภาพ จะเป็นกราฟแท่ง 2 แท่งนะครับ เพราะมาจาก 2 แหล่งข้อมูลที่จะใช้เปรียบเทียบกัน สีแดงนะครับเป็นข้อมูลจากใบมรณบัตรซึ่งได้จากกระทรวงมหาดไทย สีอ่อนเนี่ยนะครับ เป็น ข้อมูลที่ได้จากรายงานรง506เป็นรายงานการเฝ้าระวังผู้พยายาม ทำร้ายตนเองกรณีที่เสียชีวิตหรือก็คือ ฆ่าตัวตายสำเร็จนั่นเอง เราจะเห็นในภาพเบื้องต้นนะครับว่า ในแต่ละเขตเนี่ยมีจำนวนและอัตราที่แตกต่างกัน เขตสุขภาพที่1หรือ Area Health Board ที่1 AHB1 เนี่ยนะฮะ เป็น เขตสุขภาพของภาคเหนือตอนบน เชียงรายเชียงใหม่พะเยาแพร่น่านแม่ฮ่องสอน รวมลำพูนลำปาง จะเห็นว่า <coughs> มีจำนวนและอัตราที่สูงกว่าทุกเขตสุขภาพ แล้วก็ไล่เรียงกันมา แตกต่างกันไป นะครับ เขตที่ต่ำ Area Health Board ที่ต่ำคือเขต12ภาคใต้ ยะลาปัตตานีนราธิวาส ซึ่งโซนนั้น นะฮะเป็นกลุ่มที่นับถืออิสลามจำนวนมาก นะซึ่ง การนับถืออิสลามมุสลิมเนี่ยเป็นปัจจัยปกป้องอย่างหนึ่งในเรื่องของการฆ่าตัวตาย ทีนี้สิ่งที่อยากจะให้สังเกตให้เห็นนะครับคือ กราฟแท่ง ทั้งสอง ที่มาจากสองแหล่งเนี่ยไม่เท่ากัน มีเพียง Area Health Board ที่10หรือเขตสุขภาพที่10อีสาน น่าจะเป็นตอนบน ที่ใกล้เคียงกันอันนี้มันสะท้อนอะไร มันสะท้อนข้อมูลที่ไม่ตรงกันของทั้งสองฐานที่จริงแล้วการฆ่าตัวตายเนี่ยในแต่ละจังหวัดในเขตสุขภาพมันจะต้องมีจำนวนเดียว เพราะคนฆ่าตัวตายมันก็คนคนเดียวกันนี่แหละแต่รายงานไปสองฐาน นะเป็นความคลาดเคลื่อนของการรวบรวมข้อมูลในพื้นที่ แน่นอนนะครับพอข้อมูลมันคลาดเคลื่อนมันจะนำไปสู่การวิเคราะห์ ปัจจัยวิเคราะห์การกระจายของปัญหาที่ มันคลาดเคลื่อนตามมาได้ เราก็คาดหวังว่า ใน ปีนี้หรือปีถัดๆไป ข้อมูล จะต้องมีความ ถูกต้องครบถ้วนแม่นยำ ด้วย วิธีการรวบรวมข้อมูลในรูปแบบใหม่คือการสอบสวนกรณีฆ่าตัวตาย อันนั้นก็ขอให้ทุกจังหวัดดำเนินการนะครับถ้าเราดำเนินการทุกรายที่ฆ่าตัวตาย นะฮะ แล้วเรามีระบบของการแจ้งเหตุ แล้วแจ้งทีมสอบสวนโรคนะครับลงไป รวบรวมข้อมูลถ้าแบบนี้ข้อมูลมันก็จะได้ตรงกันเป็นข้อมูลที่ตรงกันไม่ว่าจะ เป็นฐานข้อมูลไหนมันก็เป็นมีความน่าเชื่อถือ สไลด์ถัดมานะครับจะเป็นสไลด์ที่แสดงอัตราและจำนวนพยายามฆ่าตัวตาย ในปีงบประมาณที่ผ่านมาจำแนกรายเขตสุขภาพ ก็เป็นกราฟ2แท่งในแต่ละเขตสุขภาพเพราะมาจากแหล่งข้อมูลที่แตกต่างกัน สีเขียวเข้มนะครับเป็นข้อมูล ที่ได้จากระบบคลังสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขหรือที่เราเรียกย่อๆว่า HDC ส่วนสีอ่อนกราฟแท่งสีอ่อนนั้น เป็นข้อมูลที่ได้จากระบบรายงานรง506ต้องเรียนนะครับ ข้อมูลจากสองแหล่งมีที่มาต่างกัน ข้อมูลจาก HDC ก็จะได้จากผู้ป่วยที่ทำร้ายตนเองกรีดแขน หรือกินยา กินสารพิษแล้วก็พามาที่ ER พามาที่ฉุกเฉินหรือ OPD แพทย์วินิจฉัยเสร็จแล้วก็ลงรหัส เข้าไปใน ICD-10 ก็จะไปที่ HDC ส่วนรง506นะครับเป็นจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเราพอได้รับทราบก็ลงไปรวบรวมข้อมูลไปเก็บข้อมูลแล้วก็รายงานเข้าระบบรง506ซึ่ง ในการฆ่าตัวตาย สำเร็จนะครับกราฟที่ผมอธิบายไปเมื่อก่อนเนี่ยในคราวก่อนเนี่ยนะครับในสไลด์นี้ ใบมรณบัตร ข้อมูลอันนี้มันจะเป็นเชิง passive คือเมื่อไหร่ก็มีการตายเกิดขึ้นในครอบครัว ถ้าดูแล้วเป็น ฆ่าตัวตายญาติก็จะไปแจ้ง ที่อำเภอหรือเทศบาลว่ามีการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นส่วนรายงาน506เป็นเจ้าหน้าที่ของเรา พอทราบมีการฆ่าตัวตายก็ลงไปเก็บข้อมูลแล้วก็รายงานเข้าระบบ เพราะนั้น ข้อมูลจากสองแหล่งของการฆ่าตัวตายสำเร็จเนี่ยมันมีลักษณะที่แตกต่างกัน ทีนี้เรามาดูเรื่องของพยายามฆ่าตัวตายข้อมูลจากสองแหล่งก็ไม่เท่ากัน จะเห็นนะครับว่า ข้อมูลที่ได้จาก HDC มีจำนวนมากกว่าที่รายงานจากรง506นั่นแสดงว่า ส่วนใหญ่แล้วผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ไม่ค่อยได้รวบรวมข้อมูล ในเรื่องของพยายามฆ่าตัวตาย อันนี้ ก็เป็นปัญหานะครับ ในกรณีที่เรา ไม่มีข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์ เวลาที่เราเอามาวิเคราะห์มันก็ขาดความน่าเชื่อถือ ส่งผลให้การกำหนดมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาไม่สอดคล้องกับเหตุที่แท้จริงเพราะนั้นก็อยากจะฝากนะครับว่าการรวบรวมข้อมูล ทั้งในรายที่ฆ่าตัวตายสำเร็จหรือพยายามฆ่าตัวตาย ถ้าเป็นไปได้ควรจะดำเนินการให้ครบถ้วน ทุกเคสที่เกิดขึ้น แต่ถ้ามาได้ทุกเคสอย่างน้อยๆก็เป็นส่วนใหญ่คืออย่างน้อย 80% ข้อมูลที่ได้มามันถึงจะเป็นข้อมูลที่สะท้อนเหตุที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ ดังนั้นแล้วก็คาดหวังว่าทีมสอบสวนโรค ทีมสอบสวนกรณีฆ่าตัวตาย นะครับในปีนี้ จะลง รวบรวมข้อมูลลงสอบสวน ทุกเคส นะครับเพื่อหวังว่าในปีหน้าเราจะมีข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์ เรามาดูกราฟตารางอันนี้นะครับเป็นตารางที่ จำแนก ตามกลุ่มอายุ แสดงถึงอัตราฆ่าตัวตายสำเร็จ กับพยายามฆ่าตัวตาย ในช่องนี้นะครับแสดงจำนวนฆ่าตัวตายซึ่งทั้งหมดเนี่ย 5,172 จำแนกตามอายุ เราจะเห็นนะครับว่าถ้าดูตามจำนวนดิบเนี่ยนะฮะวัยทำงาน จะมีจำนวนฆ่าตัวตายสูงแต่พอเราเอามาทำเป็นอัตรา พบว่าวัยสูงอายุ เป็นวัยที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงกว่าทุกวัย พอมาดูการพยายามฆ่าตัวตาย จำนวนพยายามฆ่าตัวตายทั้งหมดนะครับที่หักไอ้ส่วนที่เป็นปัญหาออกแล้วนะฮะอยู่ 25,000 ราย 25,578 ราย จำนวนที่มากก็จะอยู่ที่วัยทำงานแต่พอคิดเป็นอัตรา พบว่าวัยรุ่นวัยนักศึกษา 15-19 ปีเนี่ยมีอัตราการพยายามฆ่าตัวตายสูงที่สุดคือ 116 ต่อแสนประชากรนั่นคือ คนแสนคน คนวัยรุ่นวัยนักศึกษาแสนคนเนี่ย ในปีหนึ่งเนี่ยจะมีการพยายามฆ่าตัวตาย 116 คน ถือว่าสูงทีเดียว วัยรุ่นวัยนักศึกษา 15-19 ปีก็จะเป็นช่วงมัธยมปลาย กับอุดมศึกษาปี 1 ปี 2 ถ้าเราลองวิเคราะห์ดูในรายจังหวัด 5 ลำดับของจังหวัดที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงนะครับอันดับหนึ่งคือเชียงใหม่ ฆ่าตัวตายสำเร็จ ทั้งหมดในปีงบประมาณที่ผ่านมา250 คน คิดเป็น 15 ต่อแสนประชากร รองลงมาคือจังหวัดน่าน ฆ่าตัวตายสำเร็จทั้งหมด 72 รายคิดเป็นอัตรา 15.2 ต่อแสนประชากร แม่ฮ่องสอนเป็นอันดับที่ 3 14.1 ต่อแสนประชากรเชียงรายนะครับเป็นอันดับ 4 13.9 ต่อแสนประชากร ตากนะครับ 13 ต่อแสนประชากร เรากำหนดเป้าหมายในปีที่แล้วว่าอัตราการฆ่าตัวตายของประเทศไทย ต้องไม่เกิน 8 ต่อแสนประชากร จังหวัด 5 ลำดับแรกนี้เกิน 8 ต่อแสนประชากรทุกจังหวัด ทีนี้เรามาดูจำนวน จังหวัดไหนนะครับมีจำนวนผู้ที่ฆ่าตัวตายสำเร็จมากอันนี้แน่นอน จังหวัดใหญ่ก็จะมีจำนวนฆ่าตัวตายมากนะอันดับหนึ่งคือโคราช250 คน รองลงมาคือเชียงใหม่ถัดมากรุงเทพมหานครถัดมานครศรีธรรมราชถัดมาเชียงราย ท่านจะสังเกตเห็นนะครับว่า จังหวัดที่มีอัตราฆ่าตัวตายสูง5อันดับแรกเป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคเหนือตอนบนทั้งนั้นก็คือเขตสุขภาพที่1ซึ่งหลายจังหวัดก็จะติดท็อป 10 มานานอันนี้ก็เป็นความท้าทายนะครับว่าเราจะ ป้องกันแก้ไขปัญหาอย่างไรที่จะให้ ได้ประสิทธิผล ลดอัตราการฆ่าตัวตายลง ต้องเรียนนะครับว่า ข้อมูลที่ได้ข้อมูลที่นำเสนอเนี่ย มันเป็นเพียง ยอดภูเขาน้ำแข็ง อันนี้จากการศึกษาของประเทศอังกฤษเขาพบว่าข้อมูลที่อยู่ในระบบสาธารณสุขนั้น มันเพียงเป็นยอดเล็กๆของภูเขาน้ำแข็ง นะครับกลุ่มฆ่าตัวตายกลุ่มทำร้ายตนเองที่เข้าสู่ระบบนั้นเป็นมีเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ส่วนข้างใต้ภูเขาน้ำแข็ง เป็นกลุ่มที่ทำร้ายตนเองพยายามฆ่าตัวตายนะครับที่อยู่ในชุมชน ไม่ได้เข้าสู่ระบบ ผมคิดว่าภาพของประเทศไทยมันก็เป็นลักษณะนี้เราคาดหวังว่า ถ้าหากว่ามีระบบแจ้งเหตุมีระบบการเฝ้าระวัง ที่ดีมีประสิทธิภาพทุกจังหวัด และมี ทีมสอบสวนกรณีฆ่าตัวตายมีระบบที่ลงไปสอบสวน ฆ่าตัวตายอย่างทันเวลาทันท่วงทีเราจะ เห็นภาพภูเขาน้ำแข็งเนี้ยทั้งหมด เราคาดหวังเช่นนั้น ทีนี้ถ้าเรามองดูข้อมูลการฆ่าตัวตายในอดีตที่ผ่านมา ต้องเรียนว่า ข้อมูลสารสนเทศของการฆ่าตัวตายประเทศเรามีปัญหามาตลอด ในความถูกต้องในความแม่นยำในความครบถ้วน เพราะอะไรครับเพราะในอดีต เราใช้ข้อมูลจากแหล่งเดียวคือใบมรณบัตร ใบมรณบัตรของกระทรวงมหาดไทย เราเอาข้อมูลจากตรงนั้นมาวิเคราะห์รายปี แยกตามจังหวัดแยกตามเขตสุขภาพ ซึ่งแน่นอนนะครับมันมีทั้งส่วนดีส่วนเสีย ส่วนดีคือมันง่ายไม่เสียเวลาในการรวบรวมมีคนรวบรวมให้เรียบร้อย แต่ข้อเสียคือ ข้อมูลในส่วนใบมรณบัตรเนี่ยกว่าจะ clarify กว่าจะทำให้มันถูกต้องสมบูรณ์แล้วก็ประกาศออกมาเนี่ยมันช้า แล้วก็มีรายละเอียดน้อย และที่สำคัญคือ ข้อมูลที่ได้มันต่ำกว่าความเป็นจริง จากข้อมูลที่ผ่านมานะครับเราพบว่า เวลาที่เกิดการ ตายจากการฆ่าตัวตายในครอบครัว ญาติ เวลาที่เป็นห่วงเรื่องการจะไม่ได้รับการชดเชยเรื่องการประกันชีวิต ก็จะไปแจ้งที่เทศบาลหรืออำเภอ ว่าเหตุการณ์ตายไม่ใช่ฆ่าตัวตายอาจจะเป็นหัวใจล้มเหลวนะครับระบบ ทางเดินหายใจล้มเหลว หรือเป็นจากสาเหตุอื่นไม่ใช่การฆ่าตัวตายเพราะเป็นห่วงเป็นกังวลว่าจะไม่ได้รับเงินชดเชยค่าประกันชีวิตนั่นเอง เราเจอเหตุผลอันนี้ บ่อยมาก มันก็เลยส่งผลทำให้ จำนวนและอัตรา ที่ใช้จากแหล่งข้อมูลทะเบียนมรณบัตรเนี่ยต่ำกว่าความเป็นจริง ดังนั้นในช่วงหนึ่งนะครับ กรมสุขภาพจิตโดย ศูนย์เฝ้าระวังการฆ่าตัวตายโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ก็พัฒนา ระบบรายงานรง506 ขึ้น รายงาน 506 เนี่ย เวลาที่ มีเหตุการณ์อุบัติการณ์ฆ่าตัวตายเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ของเราก็จะไปรวบรวมข้อมูล อันนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลที่เชิงรุกขึ้น ซึ่งรายงานรง506เนี่ยจะมีทั้ง ข้อมูลของพยายามฆ่าตัวตายและฆ่าตัวตายสำเร็จแต่จากกราฟที่ผมนำเสนอให้จะเห็นว่า พยายามฆ่าตัวตายก็จะต่ำกว่าความเป็นจริงทำน้อยอยู่ นะฮะ ทีนี้เรามีข้อมูลอีกอันหนึ่งในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาคือข้อมูลจาก HDC Health Data Center อันนี้ก็เป็นกรณีที่เคสพยายามฆ่าตัวตาย นะครับเข้าไปที่ ER แล้วได้รับการดูแลรักษาจากแพทย์พยาบาลแล้วก็คีย์ข้อมูลเข้า ลงบันทึกนะครับ ข้อดีก็มีรายละเอียดมากขึ้นแต่ยังช้า และจำนวนก็ยังน้อยกว่าความเป็นจริงที่สำคัญคือไม่ได้ข้อมูลเหตุปัจจัย รวมถึงระบบบริการสาธารณสุขที่มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าตัวตายนั้นเราไม่ได้ข้อมูลณอนาคตนะครับ ข้อมูลที่เราคิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่มีความถูกต้องครบถ้วนคือข้อมูลที่ได้จากการสอบสวน กรณีฆ่าตัวตายที่ทีมสอบสวน จะได้รับการฝึก ลงไปในการรวบรวมข้อมูลในการสอบสวนทั้งฆ่าตัวตายสำเร็จและพยายามฆ่าตัวตายนี้ เราคิดว่ามันจะมีความถูกต้องเพราะอะไรครับเพราะว่าทุกรายจะได้รับการ confirm ก่อน ยืนยันว่าใช่ฆ่าตัวตายแล้วถึงรวบรวม ซึ่งข้อดีมันจะเป็นปัจจุบันมีความถูกต้อง ครบถ้วนมากกว่า ส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือว่าผู้รวบรวมผู้ที่จะไปสอบสวนนั้นจะต้องมี ทักษะที่จำเป็นผ่านการอบรมผ่านการฝึก นี่คือ ระบบข้อมูลสถิติการฆ่าตัวตายจากอดีตปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้น ต้องเรียนพวกเรานะครับ การแก้ปัญหาการฆ่าตัวตายนะครับได้ผลสำเร็จนั้นจะต้องอยู่ที่กระดุมเม็ดแรก กระดุมเม็ดแรกคืออะไรกระดุมเม็ดแรกคือ ข้อมูลสารสนเทศของการฆ่าตัวตายจะต้อง รวบรวมมาจากแหล่งข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็ได้ข้อมูลที่ครบถ้วน จากอุบัติการณ์ทุกรายที่ได้รับยืนยัน confirm แล้วว่าเป็น suicide เราหวังว่า Suicide Investigation หรือการสอบสวนกรณีฆ่าตัวตายนี้จะเป็นคำตอบ จะเป็นเครื่องมือเป็นวิธีการรวบรวม ที่จะนำไปสู่การกำหนดมาตรการ การจัดการกับเหตุปัจจัยที่แท้จริงของการฆ่าตัวตายในแต่ละจังหวัด ดังนั้น อันนี้ถึงเป็น Key Success Factor เบื้องต้นในการแก้ไขปัญหาฆ่าตัวตาย ครับอันนั่นก็คือภาพสถานการณ์ฆ่าตัวตายแล้วก็เชื่อมโยงมายังปัญหาของการ จัดบริหารจัดการเรื่องข้อมูลและสารสนเทศ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้อธิบายบรรยายไปจะให้ท่านได้เห็นภาพ เห็นปัญหาที่เกิดขึ้น เห็น ทางแก้ไขปัญหา คือที่เราคาดหวังในอนาคตคือการสอบสวนกรณีฆ่าตัวตายครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่ ให้การรับฟังครับ